โอเคครับก็สวัสดีชาวยูทูบทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 15 นะครับ เดือนเมษายนนะครับ ก็วันสงกรานต์ อ๋อวันนี้วันเกิดบอสด้วย
ผ่านไปแล้ว ใช่ครับมันเกิดบอสด้วย
ผมก็จะเอาของขวัญนะครับ ไปให้บอสที่บ้านนะครับ น้องๆคนไหนอยากดูก็ตามไปดูนะครับ ก็วันนี้พี่จะไปกับรถคันนี้เลย
เนี่ยไปกันสองคนด้วย
เนี่ย
ยกมือขึ้นไปเนี่ย
มันขึ้นไง
ยังไม่ขึ้น
มันขึ้นไม่ได้รถยางจะแตกดูนะครับนี่สติกเกอร์อะไรไม่รู้ไม่สนใจ
วัดท่าไม้
ครับก็เดี๋ยวไปดูของขวัญกันเลยว่าเราจะเอาอะไรไปให้บอสนะครับนี่นะครับเปิดประตูคฤหาสน์100 ล้านมานะครับก็จะเจอกับ นี่นะครับก็คือของขวัญที่พี่จะเอาไปให้บอสนะครับอยากรู้ไหมครับว่าคืออะไรอยากรู้ใช่ไหมครับกด subscribe ครับเดี๋ยวรู้เลยว่าคืออะไรอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ที่
60,000ครับ
กูสั่งไปวันนั้นอะเท่าไหร่
60,000ครับมีเช็คด้วย
จ่ายแบบเงินสด
ใช่
เป็นปึกอย่างเงี้ย
เคอรี่งงอ่ะ
ให้ อยากรู้ใช่ไหมครับคืออะไรได้จริงมึงทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปคู่ไง
ถ่ายรูปคู่กับกูเหรอ
ครับผมก็น้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่าในกล่องนี้มันคืออะไรทำไมมันแพงจังราคาตั้ง 60,000
60,000
เปิดเลย
ไม่มีลดราคา
เปิด โชว์ไปเลย
มือกู
แล้วมึงกิน
ป้า
แล้วโดนของข้างในพังมึงเสียตังค์นะ
กูไม่จ่ายกูไม่จ่ายไม่มีตังค์
แกะมึงก็แกะด้านข้างเลยดิไอ้บัตรซบเอ
นี่ไงก็ยังแก่อยู่ไง
้ย บักโง่บักควายจริงๆ
ป้า กูเฉือนแบบโลนิน
อยากรู้ใช่ไหมครับคืออะไร ก็น้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่าในกล่องนี้มันคืออะไรทำไมมันแพงจังราคาตั้ง 60,000 พร้อมยัง
เปิดโคตรยากอ่ะอันเนี้ย
ดูกันเลยเงียบเงียบเงียบ
เห็นละเห็นละอันนี้กูเห็นละ
60,000 ราคา 60,000อ่ะเปิดโชว์เลย
ตากูโคตรไวอ่ะ โฟมครับเป็นโฟมเปล่า
เฮีย กล้องโฟมเปล่า
60,000
ไม่ใช่ไอ้เปิดดูเลย
โคตรใหญ่อ่ะ
งงดิ งงกันหมดคืออะไรนี่มันคือห้องน้ำแมวนะครับน้องๆอาจจะเคยเห็นนะครับว่าบอสถ่าย story ลงกับแมวนะครับเคยเห็นไหมตัวเล็กขาวๆน่ารักน่ารักก็ผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่มีห้องน้ำแมวครับผมก็เลยซื้อมาให้นะครับยี่ห้อโคตรดีอ่ะอันเนี้ยซื้อจากไหนสั่งจากไหนที่กูสั่ง
มีเคอรี่
ไม่ใช่
ก็กูอ่านอยู่ว่า
ประเทศไหน กูสั่งจากประเทศไหนเอาไปค่ะอันนี้ไม่เอา อันนี้สั่งจากที่ไหน
อเมริกาครับส่งตรง
ส่งตรงจากอเมริกา ราคา 60,000 บาทโอ้โห เครื่องโคตรใหญ่อะครับน้องดูดิ
ต้องใส่หลังรถอะ
โอ้โห ใหญ่จริงเนี่ยดูดิคือที่พี่ต้องแกะกล่องนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใส่รถไปได้นะพี่ต้องแยกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ใส่รถนะครับแล้วก็ เอาไปให้บอสที่บ้านนะครับ เหนื่อยเลยไปถึงตามมึงละเนี่ย มาเลยอะไรจะยืนแน่เพื่อ อะไรเปิด ไม่อะไร เดี๋ยวกูตบเร็วๆมายกออกเลย
โอ้โห โคตรหนัก
ยกออกเลย
อู้ยังใหญ่
อ่ะ
ยกเลย เฮ้ยหลุด
60,000
ไม่ มันหมุนได้
อ๋อ อืม
เอาอันนี้ออกก่อนเอาออกทีละชิ้นเอาออกทีละชิ้น
โอ้
พังกูว่าไม่ถึงมือบอส โอเคเดี๋ยวทำการขนของเข้ารถนะครับ
อันนี้มาใส่ข้างๆก็ได้มั้งแต่ขอ
ไม่
ไม่อันนี้ใส่
ให้จริงหน่อย
ไม่ได้
ข้างใน
GTR แล้วเว้ย
อันนี้อันไหนใส่ก่อนนะ
อันเนี้ยใส่ไป โคตรควาย
โอ้ยบักจริงเอ้ย
บ้าคุณโดนได้อีกแล้ว
เออรู้แล้ว
นี่
มาดิ
ไปใส่ไปน้อง
ไปใส่ไปยังไงก็ปิดได้
เดี๋ยวพอดี
แค่ไหน
ปรบมือดิรอเฮีย ปรบมือ
เฮ้ยหยิบมา
โอเคครับเรียบร้อย
หยิบมาเข้ามา
เดี๋ยว
เนียนไหมบอก
ไปเจอกันที่บ้านบอสนะครับทุกคนไปละเจอกัน โอเคครับโอ้โห หัวฟูโอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ก็อยู่บนรถแล้วนะครับมากับใครนี่
มากับน้องมากับน้องจริงครับ
เลี้ยวซ้าย
โห
จากนั้น
มึงแนะนำตัวหน่อยดี
กลับรถ
มีใครมาคน
สวัสดีครับชื่อบาสครับอายุ18 ปีครับ
มึงเอาอะไร
อีกคนน่ะ
เนี่ย
อีกคนน่ะ
อีกคนน่ะน้องจริง
ชื่อ
เอาละก็นะครับเดี๋ยวพี่กำลังจะนั่งรถไปที่บ้านบอสนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าบอสจะเป็นไงครับ นานไหมอ่ะกี่นาที
10 นาที
ก็ประมาณ10 นาทีคือบ้านแบบบ้านใกล้ไกลใจเคียงอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวใกล้กันไปหมดก็
บ้านใกล้เรือนเคียง
นั่นแหละครับทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เหมือนจะถึงแล้วครับพี่เหมือนพี่จะเห็น
เจอ FC AFC อยู่ละ
GTR ด้วยครับน้องๆแล้วน้องจริง FC ไม่ใช่หรอ
เข้าเฟซ OC รอเลย
ใช่หรอแบบจะขอเฟซเลยหรอ
เออ ให้ ถ่ายเลยให้เพื่อนดูอ่ะ
ใช่หรอ
ถ่ายเพื่อนดูอ่ะ
มึงจะขอเฟซรอเลยไง
ไม่ถ่าย GTR เพื่อนยิ้มแป้นอ่ะ
แล้วนี่บ้านใครครับคนดู เอามองไม่เห็น มองไม่เห็นเออมึงจะขอแบบขอถ่ายรูปเลยปะไอ้จริง
ไม่ถ่ายรถก็พอละ
ถ่ายรถอย่างเดียวเหรอ
ใช่เพื่อน
แล้วมึงแล้วใน8 ล้าน
กล้องถ่ายรูปแต่ใช้กล้องไอโฟน
ไม่ใน8 ล้าน sub อะมีใน8 ล้าน sub อะมีมึงกด subscribe อยู่ปะ
มี
มีหนึ่งในนั้น
ใช่เหรอ
ใช่กูเป็น
เออ
มึงเป็น
หนึ่งในนั้น
ไอ้บาสด้วยหนึ่งในนั้น
ใช่เหรอมึงเป็น FC เหรอแล้วมึงเจอเขาละกรีดเลยไหมเนี่ย
กูสองคนละ ไม่ใจแข็ง
เราต้องเก็บทรงนิดนึง
มึงอ่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับก็ตอนนี้ไปถึงแล้วเขาลงรถกันนะครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะบาสเนาะ
จริง มึงดูดิรถใครเนี่ย โอเค
แกะสติกเกอร์แล้วกลับบ้านไหมล่ะ
เฮ้ยกูเห็น ใครไม่รู้เนี่ยดูตรงกระจกอะ
เงาคนมั้ง
เออเงาใครอะ
อุ้ยสักสะดุ้งเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเปิดเอง
ประตูยูทูบเบอร์8 ล้าน sub เปิดเองเมื่อกี้ไอ้บาสเมื่อกี้มึงทำเงี้ยมึงทำเงี้ย เงี้ยมึงทำเงี้ย
เออเปิดเฉย
ฮะ
ประตูเปิดเลย
อะไร
ฮะ
อะไร
ก็ ผลักประตูกูใช้พลังวิเศษกูไม่ได้ผลักอะไรเลยไอ้เหี้ยกู
อ๋อ อ๋อ
เราไม่เอาของออกจากรถหรอ
ตอนนี้ เราอยู่ในบ้านคนนั่ง8 ล้าน sub อะ
ไม่เอาของออกจากรถหรอ
เออเดี๋ยวค่อยดีจะขาดดีถ่ายยิบอยู่นี่ครับก็พี่ก็อยู่กับรถพี่เองนะครับ
แล้วมันดูในรองเท้าอย่างเรานะ
อืม
มึงถอดป้ายทะเบียนดิรอเนี่ย
ก็เอา
ฮะ
ถอดป้ายทะเบียนเลย
เราไปติดรถกูเนี่ย
แอบแกะสติ๊กเกอร์ขายไปแล้ว
อุ้ย ครับวันนี้ครับ
เอามาพูด
เปล่าครับเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอะไรไม่รู้พี่ก็เลยแบบว่าสะดุ้งนิดหน่อยครับ ดูครับรถพี่เองครับน้อง
แต่บ้านเราเข้าถึงละ
กอดอกเลยว้า ใครอ่ะว้าย
เขาผิดบ้านหรือเปล่าน้อง
มาถูกแล้ว
ใช่เหรอ
นี่ไงรถผม
เช็คดีๆครับมาหาใครนี่
อ๋อมาหาเบลล่าไอจริงบอก ไอคิเราบอกว่าหาเบลล่า
เอามาก่อน
เออ
โอเค
เดินไงมึงเดินด้วยกันเดินกันตามน้ำ
อะไรมึงลกอะไรกันสองคนเนี่ย
ไม่เอา
จริงจี๊ดแล้วไอ้จริงเจอ
ไม่เป็นไร
NFC ตัวจริงอะ
เดี๋ยวพี่จะเอาของขวัญเอาไปให้บอสนะครับน้องๆอาจจะงงว่าทำไม พี่เรียกบอสครับก็คือเราได้มีโอกาสเล่น GTA กับพี่นนท์นะครับแล้วก็ในตามบทบาทในเกมก็คือเขาเป็นหัวหน้าผมนะครับก็เลยเรียกว่าบอสนะครับ
แล้วกูคอแบบ แล้วเพื่อนกูโทรมาด้วยกูโทร คอ กู
ไป
เดี๋ยวขับอยู่บ้านใครเนี่ย
เปล่าครับ
อยู่บ้านใครครับเนี่ย
ก็ก่อนจะเข้าบ้านใครนะครับก็
ไอ้จริงโดนกระจก
ฉีดสเปรย์มือกันนะครับ
ไม่โดน
แล้วก็ช่วยกูหยิบด้วยวางไว้ตรงนี้
ทุกคน แล้วรู้ไหมนี่ผมเอาอะไรมาให้อ่ะ อุ้ย
ใครบอกบ้านเลี้ยงใครบอกบ้านเลี้ยงแมว
เสียงแมวโคตรดังอ่ะ
เออ
กูซื้อมาผิดไหมเนี่ย
ทุกคน
เขาเลี้ยงหมาแล้วซื้ออะไรมาเนี่ย
เลี้ยงผิดอัน
เออ
โอ้กูงงว่ะ
อะไรวะน่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ห้องน้ำแมวอัตโนมัติ 60,000 บาท
ถูกเหมือนโถเยี่ยวเลยถูกเหมือนโถเยี่ยวเลยถูกเหมือนโถเยี่ยวเลย
ฮะ
โถเยี่ยว
อะไรนะ โถเดียวโอ้โห
เออโถ
เสียของหมดอันนี้
มาทำไม
คนงานก่อสร้างบ้านผม
ใช่เหรอ
ใช่
พูดโคตรแรง
ทรงมันหมดเดือนยางมากกว่ากูว่า
ไอเนี่ย อันนี้เดินเลย
นี่น่าจะวิ่งเส้นก๋วยเตี๋ยว
ปิดประตูบ้าน
ไม่กลัวเลยนี่
แสดงว่ามันยังไม่เคยดูตอนหมุนไง
มัน มีกลิ่นแมวตัวอื่นปะ
ไม่มีแกเพิ่งแกะจากกล่องเลยแต่
ไม่มีไม่ได้ใช้เลย
กดยังไงไหนหมุนยังไงอ๋อต้องเสียบปลั๊กปะ
เอากล่องมาไม่ได้เดี๋ยวต้องเปิดสวิตช์ใช่
ใช่ทำไม
ชื่ออะไรนี่ตัวเนี้ยบ้านนี้ชื่ออะไรตัวเนี้ย
เรียกลูกอย่างเดียวไม่รู้
ลูก
มันไม่มี
ลูก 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 ลูกชื่อลูกคอนโดโคตรดีอ่ะ
แล้วดู แล้วมาดูของลูกเราดิ
เดี๋ยวอ่ะดูนะถ่ายคอนโดบ้านเขานะครับแล้วเตะตัดไปที่บ้านกู
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
ทำไมมันลบเหรอ
งบหมดเงี้ยทุนหมดแล้ววันนี้วันเกิดบอสใช่ไหมนี่ผมมาทุกวันปะ
นี่ ถูกวันนี้เลย
วันที่15 เมษายนใช่ไหม
วันนี้ที่15
ไม่ใช่หรอ
เออวันโคตรตรงอ่ะอันนี้มันเสียว
มาโคตรตรงที่
เลยมากี่เดือนแล้วเอางี้ดีกว่า
เลยมาหลายเดือนแล้ว ก็เป็นเพราะโควิดนะครับผมเลยไม่ได้มานะครับ
ใช่เหรอ
แล้วเดี๋ยว
ไม่อยู่นี่
ไอ้บาสแล้วมึงดูเหมือง
โคตรมหาบิตคอยอ่ะ
อันนี้ที่ขุดได้เดือนละประมาณ300,000ใช่ปะตรงเนี้ย
ใช่ครับน้องใช่ครับ
เสียเงินเท่าไหร่
อันนี้30,000เองครับ
ขุดได้เดือนละ300,000ก็อย่าลืมไปนะครับเนี่ยซื้อใช้กันนะครับ
โคตรหลอกเด็กเลยเนี่ย
กำไรมา
ไม่ถ้ามีแมวอยู่เป็นไรปะ
เดี๋ยวไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวมันตาย
เอา
เดี๋ยวมันตายนะ
มันตายไง
แล้วมันจะหมุนเพื่อ
ไม่ก็ต้องแบบมันขี้เสร็จแล้วค่อยหมุน
เนี่ยแล้วมันก็จะมีบอกน้ำหนัก
ปั๊มออกมาไง
ไม่แล้วกูเคยเห็นดูใน
แมวด้วย
Facebook อะที่แมวเข้าไปแล้วมันหมุนทับแมวอยู่
ไม่ใช่
แล้วแมวก็ร้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
มันไม่ได้ซื้อมาทำแบบนี้
ไม่มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นปะ
ไม่แต่ถ้ามันเข้าไปเครื่องหยุดเลย
ไม่ เซ็นเซอร์ลองใส่เข้าไปได้มันจะ
ใช่ ลอง บับ
เฮ้ยไม่หยุดนะไม่หยุดนะ
หยุดหยุด หยุด
มันไม่หยุดนะ
เนี่ยหยุดแล้ว
สงสารแมว
อ่ะเดี๋ยว
ต้องใส่ทรายแมวก่อนแล้วนี่บอกน้ำหนักแมวด้วยว่าเท่าไหร่
เฮ้ยทำไมแม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
วพี่นนท์ดูไม่กลัวเลยวะเธอ
โคตรน่ารักอะไม่เหมือนแมวบ้านกูเลย
โห
อ่ะมึงตัดภาพไปที่แมวบ้านกู ก็คือมันเอาขี้ออกแล้วก็เหลือทรายไว้ กูโคตรเซียนอ่ะแม่งเก็บบ่อยไงอยู่บ้านอ่ะ
ดึงซะแมวตกใจเลย
นี่ใส่อย่างนี้เลย ปั๊บ จบหมดเรื่อง
อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเซลล์ขายหรือเปล่าคะ อันนี้พี่แบบคิดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
โคตรเหมือนเลย อันนี้มาโปรโมทแบบนี้
แบบมาติดตั้งถึงบ้านน่ะ
อันนี้
ไอ้พนักงาน
เออเหมือน
อันนี้แบรนด์คุณหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ได้ค่าคอมด้วยนะนี่ เดี๋ยวใส่ไปเลย
ติดอะไรอ่ะ แล้วเดี๋ยวไปหยิบขี้ลูกพี่นนท์มาด้วยนะเรามาใส่ในเนี่ยจะได้ชิม
เฮ้ยไม่ได้ วางตัวพังมันใส่ไม่ได้เป็นที่อะไรวะ
อันนี้ไม่60,000แล้วน่าจะ600
60,000 60,000แต่ว่าอะไรมันแบบมันสูสีกันไม่ค่อยได้เขาเลยออกแบบมาให้ใส่ยากหน่อย
ยากจริงอ่ะ
มึงมาใส่ดิกูไม่ใส่ละ
ไอ้จริง มึงกูถ่าย
ถ้าเกิดไอ้บาสใส่ได้เท่ากับไอ้บาสฉลาดอ่ะ
แต่มาเป็นคนเลี้ยงแมวด้วยปกติ
แล้วไอ้บาสเลี้ยงแมวด้วย
ก็บอลน่าจะรู้สึกลำบากใจกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าซื้อมาแล้วใส่
ลำบากกว่าเดิม
แต่ที่รู้กูใส่ได้ละหนึ่งมามึงมาถือแล้วกูถ่ายใส่เองแล้วกูใส่เอง
ดู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โคตรเก่งอ่ะ ทำได้ไงใครสอน
ไอ้เหี้ย อะลองเอาขี้แมวมาใส่เลยเอ้ยไม่ใช่ เอาทรายแมว
นี่มานี่
เอาทรายแมวมาใส่เลย
บัสมู
เอามือเลย จวกเลย
ไหน
หนึ่งกำ
โอ้โห
จวกสดเลย
อันเนี้ยนะ
เออ
โอ้โห เดี๋ยวกูขอตัวเก็บขี้แมวนะครับทุกคน โอเคครับก็เสร็จพิธีนะครับเอาของขวัญมาให้นะครับราคา 60,000 บาทนะครับดูแมวบอสนะครับทุกคน ดู
อุ้มมาหน่อยอุ้มมาหน่อย
ตัวคนเล็กอะแล้วสีแม่งเหมือนเสื้อกูเลยดูดิดูดิ
เออเหมือนเลย
เหี้ยโคตรบังเอิญผมเลยคิดอะ
ไอ้เขาสีเหมือนแมว
แล้วดูมันทำหน้า
งงอ่ะ
สีเหมือนเสื้อกูไหมคนดู ดูอะ เหมือนไหมสัตว์เหมือนกันเป๊ะเลย
แล้วมันสีเหมือนแมวเราเลยนะไอ้ตรงเนี้ย
แล้วทุกคนกินข้าวกันเฮ้ยมึงยังไม่ได้ขอถ่ายรูปนี่
นี่
เดี๋ยวไปขอที่ร้านข้าว
หมูกับแมว
โอเคเจอกัน
นี่กล้อง
ครับก็นี่ก็กินเสร็จแล้วครับนี่คนเนี้ย เมื่อกี้ไม่ทันถ่ายนะครับไอ้จริงกินแบบโคตรมูมามอ่ะเห็นปะเห็นมันกิน
กินโคตรอิ่มอ่ะ
แล้วไอ้ชื่อจริงอ่ะ
กินไม่กินเลยกินอิ่มอยู่คนเดียว
เออได้กินยังเมื่อกี้
ไม่ได้กินเลย
กินอะไร
กินไก่สองชิ้น
ไก่เลย
มีไก่
ที่เหลือไม่ได้กินเลย กินน้อยดิฮะ
กินน้อย
โอเคครับน้องๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวฝากช่องกันนี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อะไรครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน ไอ้สัส ทำงานอะไรอยู่ที่ไหน
ทำงานเลยวะ
stream ที่ไหน
อ๋อ stream ที่ NimoTV ครับ
ชื่อช่องว่า
กีฬามาแล้ว
โอเค ไปมา
สตรีมเมอร์ใน NimoTV ครับที่ช่องบาร์วินเทอร์
โอเคได้อะ
ชื่อช่องรัดในนะคะใน NimoTV อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับก็ไว้เจอกันครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ผมไม่หนา
เขาอยากถ่ายคลิป
ปิดคลิปให้หน่อย
ดีโมทีวีเหมือนกันครับช่อง UDIE
เราเลิก
เอาเลิก stream เหรอลืมตัว
ไปเจอกันครับทุกคน ดูดิ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ เอาเลยครับก็คน
ไง
ฝากบอกอะไรถึงน้องคนนี้มีผู้สาวในเกมจีบอยู่นอกเกมอ่ะ
ไปครับปิดเลย
ไว้ในบ้านหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นจริงตอนนี้
กุญแจรถหายครับ
ใครทำหายครับ
ใครขับอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆใจกัน
ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนอกบ้านเนาะ
ทำอะไรเลยวัน
ประตูเปิดไม่ปิดแมวก็จะหลุด
ไอ้จริงมันเป็น FC บอยไอ้กีฬามันบอกว่าก่อนมาเล่น GTA มันบอกว่ามัน1 ใน 8 ล้าน sub ของบอสอ่ะมีมันอยู่ในนั้นด้วย
ที่ยกเลิกติดตามใช่ไหม
ติด
อ๋อติดตาม
อ้าวบ๊ายบายก่อน
สองคน